สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่าอาการที่นะครับเราทำแม่มือปืนหรือแม่บุญธรรมเนี่ยการดูแลเขาเนี่ยเราจะดูแลยังไงไม่ให้เขาโทรมไม่ให้เขาผอมจนเกินไปนะครับ วิธีการให้อาหารวิธีการให้ยาบำรุงนะครับใจว่าน้องๆหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำแม่มือปืนแบบนี้แล้ว คือพอเราให้แม่มือปืนเนี่ยฟัก นะครับฟักลูก นะครับฟักไข่ให้ลูกออกเนี่ย แล้ว นะครับพอลูกออกเสร็จแล้วเนี่ยเรา เราก็เอาลูกที่ออกเนี่ยไปอนุบาลเองนะครับ แล้วก็เอาแม่ เอาไข่ของแม่อื่นมาใส่ต่อแบบเนี้ย แม่ไก่น่าแม่มือปืนเนี่ยน่าจะผอมแน่นอนนะครับ ผมเพราะว่าไม่ได้ออกไปคุ้ยเขี่ยหากินนะฮะเป็นการฟักต่อเนื่องนะครับหลาย เรียกว่าหลายๆชุดนะครับ อาจจะทำให้แม่ไก่เนี่ยโทรมได้นะครับ เราก็จะมีวิธีการนะครับดูแล ขั้นต้นนะครับ พื้นฐานนะครับว่าทำทำอะไรบ้างนะครับ อาหารให้อย่างไรนะครับ ผมน้ำให้ยังไงนะครับ แล้วก็การดูแลรักษา เขาเรียกอะไรความสะอาดนะครับ ในเล้าของแม่ไก่นะให้การที่แม่มือปืนเนี่ยเข้ามาอยู่ใน ล็อกฟักไข่เป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับแม่แรกๆไอ้แม่ที่ไม่ใช่แม่แม่ที่เคยฟักใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะผอมโทรมได้นะครับ เพราะเขายังไม่รู้นะครับ ว่าเขาต้องจัดการกับการกินของเขาอย่างอย่างไรนะครับ ผมหรือว่าอาหารการกินที่เราให้เขาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่กินนะครับ เพราะว่าเขายังไม่เคยเนาะแต่ถ้าเกิดเรา นะครับตั้งใจไว้ว่าจะเอาแม่นี้เป็นแม่มือปืนนะพอเขา เริ่มไข่นะครับในชุดแรกเนี่ยพอเขาขึ้นฟักเสร็จปุ๊บเราเอามาทำแม่มือปืนเนี่ยเราเอาไข่เขาออกใช่ไหม แล้วเราก็เริ่มเอาไข่ของแม่หลักเนี่ยใส่เข้าไปให้เขาฟัก ถ้าเกิดเขายังไม่เคยที่จะ ฟักไข่มาก่อนเนี่ยนะครับเขาก็จะฟักยาวจนกว่าลูกจะออกนะครับ พอเรากะระยะเวลาได้แล้วว่าลูกไก่จะออกภายในอีกสองวันเนี่ยเราก็รีบเอาไข่ออก ไปอยู่ในเลาะในกล่องเกิดนะครับ แล้วก็เอาไข่ชุดใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยแม่ไก่เขาก็จะฟักต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่คราวนี้ เรื่องอาหารการกินเนี่ยเราต้องเตรียมไว้ให้เขาพร้อมนะครับ เพราะว่าคราวนี้ถ้าเกิดเขาหิวเขาจะได้ออกมากินนะครับ ได้เป็นอ่าได้ได้โดยตัวเขาเองนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้พอเขาเริ่มรู้เนี่ยเขาก็จะออกมากินตามปกติคือกินเช้าแล้วเข้าไปนอนนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมากินเย็นแล้วก็เข้าไปนอนฟักต่อแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นแม่ที่เก๋าเกมแล้วคือเป็นแม่ที่เคยฟักไข่มาก่อนแล้วหลาย ๆ ครั้งแล้วเราเอาเข้ามาเอาเข้ามาเป็นแม่มือปืนเนี่ยก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าแม่เนี้ยก็จะฟักยาวเลยโดยที่ไม่โดดลงมาหาอะไรกิน ก็จะทำให้ผอมได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นแม่เอามาจากที่อื่นเนี่ยเขาก็จะไม่คุ้นเคยกับอาหารที่เราให้กินเนาะก็ทำให้เขาเนี่ยสู้ผอมได้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ว่ามันมีอะไร และต้องทำแบบไหนบ้างนะครับ ผมไปเริ่มดูจากการทำความสะอาดก่อนเพราะว่าวันเนี้ยที่มาทำคลิปเนี้ยเป็นวันที่พี่เอฟกำลังจะทำความสะอาดล้าวพอดี อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปครับว่า ไก่จงเลี้ยงให้มันเป็นไก่นะครับ ผมคือไม่ต้องให้มันสะอาดเกิน ประมาณว่าเราเข้าไปนอนเล่นในนั้นได้เลยนะครับ ผมแต่ก็อย่าให้มันสกปรกเกินจนเกิดโรคหมักหมมเนาะเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดสะอาดเกินเนี่ยไก่เขาก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติของเขานะครับ พอมีโรคระบาดหรือมีโรคอะไร มานิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะป่วยได้นะครับ เหมือนคน บ้านนอกเข้าเมือง <laughs> อย่าง พี เอฟ เนี่ยช่วงนี้เข้าเมืองนะถ้าเกิดในเมืองเจอกลุ่มคนแออัดเยอะๆหน่อยนะครับเช่นเข้าไปในโรงพยาบาลเดินตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยที่คนเยอะๆในเมืองนะเราก็จะไปเจอเอ่อเขาก็ไม่ใช่เรียกว่าเชื้อโรคหรอกมันมันก็เป็นเชื้อในตัวของพวกเขาในคนในเมืองเนี่ยซึ่งเขาก็จะเคยชินกันอยู่แล้วพอเราเข้าไปเราก็อาจจะกลับมามีอาการคันเนื้อคันตัวเป็นไข้มีอาการเหมือนเจ็บคอจะเป็นหวัดเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าใครไม่เคยลองสังเกตตัวเองดูได้นะเมื่อก่อนเพียก็ไม่เป็นนะครับเพราะเมื่อก่อนก็อยู่แต่ในเมืองเนาะพอย้ายออกมาอยู่ข้างนอก กลับเข้าไปในเมืองใหม่ๆอย่างเงี้ย เจอฝูงคนชนเมืองเมืองเยอะๆตามถนนคนเดินอะไรเงี้ยทำท่าไอ้กลับมาบ้านแม่งป่วยเว้ยเช่นกันครับไก่ก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดเราทำความสะอาดเขา ดีเกินไปนะครับผมเขาก็จะไม่มีภูมิต้านทานกับโรค บางโรคได้นะครับที่อาจจะไม่ใช่โรคร้ายแรงก็อาจจะทำให้ไก่เกิดอาการซึมหงอยได้เป็นบางวันสองวันอะไรอย่างนี้นะโอเคเราไปทำความสะอาดคร่าวๆกันดีกว่า อันนี้แม่ที่แม่ที่อยู่ล็อกกลางนี่คือแม่ซึ่งเพิ่ง ฟักไข่เสร็จนะครับแล้วพี่เอฟจับออกมาเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับคือฟักลูกออกไปแล้วนะครับผมอ่ะตอนนี้คือเข้าพักฟื้นนะครับนี่เป็นแม่หลักแต่แม่นี้ไม่ได้ใช้แม่มือปืนนะครับเพราะว่าแม่มือปืนไม่พอเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับแม่ไก่ของพี่เอฟที่ฟักไข่นะฮะแล้ว ลูกออกแล้วนะครับแล้วเราพากลูกไปอนุบาลเองนะครับตอนอายุหนึ่งวันเนี่ยแม่ไก่จะผอมโทรมหรือเปล่านะฮะ โอเค นะครับจับไปละ แม่นี้ค่อนข้างเปรียวนะครับก็เลยไม่ค่อยได้จับเล่นเท่าไหร่เดี๋ยวมาเริ่มดูนะครับแม่ไก่ที่ คือไก่อย่างที่พี่บอกครับถ้าเกิดเราจับตรงหน้าอกเนี่ยเราไม่รู้นะครับเพราะว่าบางสายพันธุ์เนี่ยเขาเป็นไก่จับยานนะ ก็จะทำให้กระดูกเขาโผล่ได้ ดูที่สันหลังดีกว่า นี่ฮะ สันหลังนี่ไม่มีกระดูกโผล่เลยนะครับผมคลึงเอาครับคลึงก็จะรู้แล้วว่ามีไหมเห็นไหมอ่านี่ฮะแล้วเรามาดูที่หน้าดูนะครับอ้วนไม่อ้วนดูหน้าอกนะ เป็นไงครับ คือถ้าเกิดไก่ผอมเนี่ยคงไม่ใช่ทรงนี้คงไม่ต้องเป็นทรงอีดาบอ่ะเนี่ยให้ดูแบบรอบทิศทางเห็นไหม แต่สีอาจจะไม่แดงนะครับเพราะว่าไก่มันไม่ได้ ไม่ได้ออกไป คือมันเป็นไก่ฟักไข่ครับมันก็ต้องเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะฮะรอดูหน้าอีกทีถ้าเกิดหน้าแดงก็ใกล้ไข่นะครับนี่ยังเป็นหน้าซีดๆอยู่ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าแม่มือปืนนะผอมไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกแม่นึงก่อนนี่แม่ต่างชาติเพิ่งเพิ่งนำเข้ามานะครับเพื่อนๆก็ อ่ะน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับเลยยังเปรียวอยู่เนาะเดี๋ยวเราลองมาจับดูนะครับแม่นี้เขา เขาขังเลี้ยงไว้นะครับว่าผอมหรือไม่ผอมนะฮะอันนี้เพิ่งมาอยู่กับพี่เอฟได้ น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะนี่นะแม่นี้นะครับผมเพิ่งนำเข้ามานะ ก็จะดูแบบนี้ประมาณนี้เห็นไหม นี่ยังไม่ได้แม่ไม่ได้ฟักไข่นะครับแม่เขาขังเลี้ยงไว้เฉยนะ ก็จะเป็นทรงปกตินะครับของไก่นะที่ขังเลี้ยงก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมฮะไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมเกินไปนะครับก็จะเป็นทรง อ่าแม่ไก่ที่ขังเลี้ยงหรือว่าแม่ไก่ที่ ที่อยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้อ้วนเต็ม จนตูดย้อยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอ้วนเกินเนี่ยนะกระดูกสันหลังเขาก็ไม่เจอนะครับเนี่ย ถ้าอ้วนเกินเนี่ยไก่มันก็จะไม่ไข่อยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตปล่อยก่อนเนาะ อันนี้มาเอาเรื่องของไก่ก่อนนะครับที่ ที่แม่ไก่นะครับฟักไข่หรือแม่ไก่ที่กำลังเป็นแม่มือปืนเนี่ยทำยังไงไม่ให้ผอมนะครับผมมาคราวนี้มาดูนะครับแม่ไก่ตัวนี้นะครับผมพีเอฟเพิ่งจับอ่าเพิ่งฟักลูกออกได้สามวันนะครับพอลูกออกเสร็จปุ๊บอ่าพีเอฟก็แยกลูกออกไปเลยนะครับผม พอแยกลูกออกไปอนุบาลเองนะพอออกได้วันเดียวนะครับผมแล้วก็แยกลูกออกไปเลยตอนนี้เป็นเวลาสามวันแล้วแม่ไก่ตัวนี้ก็พักฟื้นแล้วตัวไม่พองแล้วนะครับผมปล่อยเดินตัวไม่พองแล้วเนาะปกติแล้วพักฟื้นสามวันนะเดี๋ยวพีเอฟก็จะเริ่มจับเข้าล็อกผสมนะครับผมแต่ยังไม่ผสมนะเอาเข้ามากินอาหารในล็อกผสมนะ อ่าเตรียมความพร้อมอีกสิบวันหรือสิบเอ็ดวันเนี่ยเขาจะได้เตรียมเตรียมทับนะครับผมดูนะฮะนี่ปล่อยไปได้สามวันนะเดี๋ยวพาไปดูลูกเขาเนาะนี่เห็นไหม ไม่ได้ผอมนะ เนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยถ้าเกิดเราตึงดึงตึงอย่างเงี้ยมันก็จะดูสันอกนะสันหน้าอกโผล่นะแต่นี่แหวกขนให้ดูเฉยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะเนื้อนะครับนี่เนื้อนะครับ เห็นไหมนี่เนื้อนะฮะ ไม่ได้ผอมเลยนะครับผมเห็นไหมอ่ามาดูสันหลังนะโอ้ย ร้อนครับช่วงนี้ เข้าหน้าฝนทำไมร้อนจัง นี่ฮะแหวกดูสันหลัง เดี๋ยวกดขออนุญาตกดกล้องนิดนึงอ่ะ แหวกดูสันหลังไก่นะครับผมผอมไม่ผอมรูปสันหลังดูรู้เลยนะฮะสันหลังจะโผล่เลยนะฮะนี่อ่ะ มีไหมฮะสันหลังนี่แหวกขนาดนี้นะฮะ อันนี้คึงเลยครับสันหลังนะฮะ ยังไม่ขึ้นเลยครับ นี่ อย่างนี้บ้านพีเอฟไม่ได้เรียกว่าผอมนะครับผมคือหุ่นคือไม่หุ่นแม่ไก่ที่ อ่าพร้อมแล้วนะครับผม ไม่ได้ผอมไม่ได้โทรมนั่นเนี่ย คือที่อื่นนะครับแต่ใช้เวลาอ่าหลังจากแยกลูกออกไปแล้วเนี่ยแล้วก็พักฟื้นเนี่ยอีกกี่วันพีเอฟไม่รู้นะครับเพราะว่า ขั้นตอนตรงนี้มันอยู่ตั้งแต่คือมันต้องดูแลอาหารการกินให้มันให้ไก่เขาเคยชินตลอดนะครับเสร็จแล้วพอเขาขึ้นมาเป็นแม่ไก่คือตัวนี้คือลูกเพาะนะครับผม พอขึ้นขึ้นมาเป็นแม่ไก่เนี่ยเขาจะเคยชินกับอาหารที่เราให้กินเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเขามากนะครับผมของพีเอฟก็อยู่แค่นะครับระยะการพักฟื้นเนี่ยพอเริ่มพอเริ่มพากลูกเขาออกไปอนุบาลเองแล้วเนี่ยเขาจะพักฟื้นอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันก็จะเริ่มไข่นะครับเพราะฉะนั้นห้ามเผลอนะครับคือพี่เอฟเผลอตอนนี้แม่สีเทาไข่ในเล้าพักฟื้นเรียบร้อยไปแล้วครับผมเป็นแม่เทาพ่อเทาทับกันเองนะครับคราวนี้ลูกก็ออกมาเป็นสีเทาแน่นอนนะฮะ นี่ก็จะไม่พองนะเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูนะครับเดี๋ยวจะปล่อยในกรงนี้อ่ะ ขออนุญาตนะครับหมุนกล้องนิดนึงนะ คืออยากให้เห็นแบบ original อ่ะคือเห็นจริงๆนะครับไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าใครๆจะได้มาอ้างช่องนี้ว่าเฮ้ยมันก็แค่คลิปคือเป็นการหลอกลวงอะไรเงี้ยเห็นไหม อ่ะอันนี้เปิดปื๊ด คือล็อก ล็อกอ่าผสมนะครับล็อกเตรียมไข่เนาะอันนี้คือล็อกไข่นะครับคือล็อกผสมมันมันเต็มนะตอนนี้ดูนะครับโยนแม่ไก่ไป อ่ะเนี่ยเห็นไหมคือสภาพปกติกุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับ เห็นไหม นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะพักฟื้นเตรียมไข่นะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเป็นแม่ไก่ เป็นแม่ไก่สาวเอามาโชว์หรือเปล่าเห็นไหมเพราะเขาเห็นรังไข่เขายังจำรังไข่เขาได้อยู่เลยเห็นไหม อ่ะแต่เราพากลูกออกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูลูกๆเขาเนาะคือโฉมโฉมหน้าลูกๆเขานะครับยังไม่ได้ปล่อยรวมฝูงกับพี่ๆเขานะเพราะว่าเพิ่งเอาออกมาได้สองสามวันเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับคลิปที่แล้วก็ได้ออกนะครับกรงนี้ยังจำได้นะครับที่เติมน้ำเห็นไหม ที่บอกว่า พอแยกไก่แล้วต้องเติมน้ำนะครับไม่แน่ใจว่าลง YouTube หรือลงใน TikTok เนาะ ไปไปไปตามดูกันเอาเองนะเนี่ยสามวันเห็นไหมลูกเขายังตัวแค่นี้อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวแม่ก็ใกล้จะไข่แล้วนี่กินข้าวไปแล้วนะเดี๋ยวจะจะใส่อาหารให้ดูเนาะ ครับใส่อาหารไปแล้วเห็นไหมแย่งกันกินดูอาหารเม็ดนี่เห็นไหมให้กินอาหารเม็ดแบบนี้นะครับ ส่วนน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะเช้านี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้ เห็นไหมครับเดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนน้ำเห็นไหมน้ำดำปิดเลย อ่ะแต่เรื่องอาหารไม่ต้องห่วงนะครับผม กินสบายสบาย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามวันนะครับไม่ร้องเรียกแม่แล้วนะครับผมคือถ้าเกิดลูกไก่เนี่ยเราแยกไปอนุบาลเองเนี่ยตั้งแต่อายุเกิดได้หนึ่งวันเนี่ยนะครับเขาอาจจะร้อง สักแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะครึ่งวันหรือ หรือหนึ่งวันนะครับแต่ก็ไม่เกินประมาณสามวันเนี่ยเขาก็จะหยุดร้องละแล้วเขาก็จะจิกอาหารกินเป็นอยู่แล้วนะครับจิกอาหารกินเป็นกินน้ำเป็นนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับเขามากนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ตอนนี้ทำความสะอาดไปได้ คงจะไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็ทำความสะอาดส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมว่าไก่มันค่อนข้างจะโวยวายนะแต่พอช่วงนี้ หยุดทำความสะอาดเขาก็ไม่ได้โวยวายนะเดี๋ยวเรามาดูอ่าแม่มือปืน แม่มือปืนที่ฟักมาแล้วสามชุดนะครับกับ กับแม่หลักที่ที่ที่ต้องใช้สำหรับแม่มือปืนตัวเนี้ย นะว่ารูปทรง ความอ้วนความผอมเป็นอย่างไรนะครับผมเอามาดูแม่หลักก่อนครับ มาดูแม่หลักก่อนเนาะ เขาขยับกล้องนิดนึง นี่นะครับ แม่หลักนะครับ ตัวนี้ยังกุ๊กกุ๊กอยู่เลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเอา เอาไข่เขาไปให้แม่มือปืนฟักนะ แม่นี้นะครับผมไข่มาสองชุดแล้วนะครับไข่มาสองชุดแล้ว ชุดแรกนะครับแม่มือปืนฟักออกไปแล้วนะครับชุดที่สองเพิ่งโดนพากไปให้แม่มือปืนฟักได้สามวัน นะวันนี้แต่งตัวหล่อนะครับไก่จำไม่ค่อยได้ ตัวนี้ยังกุ๊กกุ๊กอยู่นะ คือไข่ไข่ครบชุดนะครับผม ไข่ครบชุดนะครับแล้วก็เข้าฟัก เข้าฟักนะได้สามวันนะครับรอจนตัวพองแล้วพี่เอฟจับออกมานะครับจับออกมาแล้วก็เอาไข่ไปให้แม่มือปืนฟักนะครับดูสภาพไก่ไข่นะครับแล้วฟักสามวันนะมันก็จะอ้วนนะครับผมมันจะไม่ได้ผอมเห็นไหม หาหาสันหน้าอกเจอไหม อันนี้คือแนวสันหน้าอกนะครับแต่ไม่มีกระดูกโผล่แน่นอนนะฮะดูเนื้อหนังอ้วนปักนะครับผมไม่ต้องพูดถึงเรื่องกระบาลหลังนะฮะ จับผิดทรงจับผิดทรง เรื่องกระบาลหลังนี่นะครับ ไม่มีโผล่นะครับกระบาลเป็นกระบาลนะครับ นะฮะแน่นตึบนะครับผมไม่มีสันหลังแน่นอนฮะแน่น โอ้โห นะครับนี่คืออ้วนแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอาหารให้ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูอ่าแม่มือปืนคู่นี้ก่อนเขาเป็นไก่รอยเล็กด้วยนะครับก็ตัดสินใจให้เขากลายเป็นแม่มือปืนนะครับ ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับชุดแรกออกหมดนะครับชุดที่สองกำลังฟักนะครับมาดูกันว่าผอมหรือไม่ผอมนะฮะหันกล้องเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากโดนใครว่าว่ามันก็คือแค่แก้คลิปแค่คลิปแค่คลิปนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคนที่จบจิตวิทยานะครับหรือว่าคนที่จบวิทยาศาสตร์การกีฬาการเป็นครูอย่างผมเนี่ยมันน้อยมากนะครับผมคำว่าแค่คลิปนี่คือก็คือคลิปมึงจะเอาอะไรมาใส่หลอกลวงชาวบ้านก็ได้นะครับซึ่งช่องนี้ไม่ใช่อ่ะแม่มือปืนถ้าใครดูใน TikTok นะครับแม่นี้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วฟักลูกออกไปแล้วนะครับใน TikTok นะครับนะถ้าใครอยากเห็นก็ไปตามนะครับใน TikTok พิมพ์ฟาร์มในไร่ FTJ Family จะเจอนะครับคลิปแม่นี้ตอนฟักลูกออกนะครับตอนนี้ฟักลูกฟักไข่อยู่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ เข้ามาจับควักออกจากโอ่งให้เห็นเห็นเลยนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าชุดที่แล้วจริงหรือไม่จริงเนี่ยให้ไปเปิดดูใน TikTok ได้นะครับ หยิบเข้าหยิบออกเหี้ย ต้องยกอย่างนี้ต้องยกรังไข่เหินๆนิดนึงไข่แตกเลย เลือดออกเลยเย็ดเท่ มาดูกัน ขออนุญาตหันกล้องนะครับปึ๊บ นะ เริ่มต้นนะครับสิ่งที่ต้องดูคือหน้าอกก่อนเลย ว่าผอมไหมไก่นอนฟักสองคอกนะครับเห็นสันอกไหมไม่มีนะครับชัดๆเลยนะฮะอย่าบอกว่าไก่ผอมนะครับตรงนี้ คือมึงอ้วนมากเลยนะครับผมนี่ นี่ฮะ ไม่มีสันอกนะครับอย่ามาหาว่าไก่ผมผอมนะครับฟักมาสามรอบนี่ดึงให้ตึงเลยนะครับดึงดูมือนะดึงปึ้งถึงจะเห็นสันหน้าอกนะฮะถ้าไม่ดึงนี่ฮะ ไม่มีนะครับอ้วนกลม สันหลังให้ดูสันหลัง กระบาลหลังนะครับ เดี๋ยวแหวกให้ดูเลย สันหลัง ไม่มีนะฮะเห็นไหมฮะนี่ นี่หมายความว่าเขาอ้วนอยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะ ผมบอกว่าไก่ผมนะครับ ฟักแบบนี้นะครับไม่เคยมีผอมนะครับผม โอเคไหมฮะเข้าใจตรงกันหรือเปล่าครับนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าดูแลเขายังไงกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องๆ เอฟ ซี บอกไม่เข้าใจนะครับผมหรือว่าจะมีอ่ากลุ่มคนบางกลุ่มที่จะไม่เข้าใจจะหาว่าผมเนี่ยทำแบบนี้ไก่เขาจะผอมไหมไข่ไข่เขาจะโทรมไหมนะครับผมก็ให้ดูกันจังจะนะครับ นะฮะ ซึ่งเมื่อคืนก็ ซึ่งนะครับผมก็เกิดอาการนอยนิดนึงนะครับที่ มีคนทักเข้ามานะครับว่า ยังไงก็ผอมผมทำมาหมดแล้วกินหัวอาหารหมูก็ผอมนะ ผมก็เลยบอกว่าของผมไม่ผอมแน่นอนนะครับแล้วมันมีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าก็แค่คลิปนี่ครับไม่ใช่คลิปนะฮะผมมีหลักฐานทั้งหมดนะครับแม่นี้นะครับเมื่อที่แล้วก็ฟักออกมา ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ตามผมใน TikTok และเห็นแม่นี้ฟักนะครับเม้นมาบอกในคลิปนี้ด้วยนะครับว่า เห็นใน TikTok ว่าแม่นี้ฟักลูกออกไปแล้วชุดหนึ่งนะครับนี่คือไข่ที่สองนะครับผม อ่ะไม่ได้ผอมแน่นอนนะครับและไก่แต่เขาเป็นไก่ ตัวเล็กนะครับผมเขาเป็นไก่ตัวเล็กอยู่แล้วนะครับแม่สีเทานะครับอันนี้เป็นแม่ไก่ที่ฟักลูกนะครับ เอ่อฟักลูกแล้วลูกออกได้หนึ่งวันแล้วเพียบแยกออกไปเนาะนี่เริ่มหารังไข่แล้ว ผ่านมาได้สักสิบสี่วันนะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าลูกเขาจดบันทึกไว้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะลองจับลูกเขาให้ดูนะครับ ไข่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเห็นไข่ไหมอ่าแววๆอยู่นั่นนะเห็นไหมครับ ขาวๆนั่นนี่ฮะไข่ เรียบร้อยแล้วนะครับพากลูกได้สักประมาณสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าวันนะฮะ ลูกๆยังอยู่ในกล่องอนุบาลอยู่เลยครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเอาไข่ออกนะเพราะว่า แม่นี้นะครับถ้าเกิดตื่นแล้วจะจิกไข่นะฮะ ต้องรอให้เขาไข่สักระยะหนึ่งนะครับแล้วถึงจะเอาไข่มาใส่ให้เขาฟักได้นะ อ่ะอันนี้นะครับประวัติของแม่แม่สีเทาเมื่อกี้เนาะนี่ครับกล้องหน้าถ่ายให้นะ อ่ะเห็นไหมนี่ครับได้ลูกแค่สามตัวนะครับผมเพราะว่าเขาไข่เสียเขาจิกไข่ไปเนาะ วันที่หกนะครับผม อ่ะโทรศัพท์ต่อไปนะไหมวันที่หกนะครับผม พอคอนนะครับพฤษภาหกสี่นะครับเห็นไหม จงอางดำนะครับคาดนะครับเห็นไหมใส่ห่วงนะ ใส่ห่วงข้างขวานะครับเห็นไหม ฟ้าเหลืองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกไก่กันนะครับ ดูนะครับ ลูกไก่สิบเอ็ดวันของผมเห็นไหม ข้างขวาเห็นไหมครับข้างขวา ฟ้าเหลืองนะครับดูตัวฮะ ลูกไก่สิบเอ็ดวันนะครับลูกของแม่สีเทาเมื่อกี้นะครับแล้วแม่สีเทาไข่แล้วนะครับผมเนี่ยให้ดูกันแบบชัดๆเห็นๆนะครับแล้วดูความสมบูรณ์ของลูกไก่นะครับ อกตันติ๊กเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอาหารนะครับหลักๆที่ให้กินนะครับผมกระถางป่ามาเนาะ นี่นะฮะหลักคือข้าวโพดนะครับผม นี่นะครับข้าวโพดเม็ดเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือข้าวเปลือกนะครับนี่ข้าวเปลือกนะฮะ ข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็อย่างสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมหัวอาหารหมูรุ่นนะครับผมนี่ เข้าไป นี่นะครับส่วนประกอบหลักๆเลยนะครับผมครับปกติผมจะใช้ทัพพีขนาดเนี้ย ทัพพีขนาดนี้ตักนะครับข้าวโพดห้าทัพพีนะครับผม อ่าข้าวเปลือกสามนะครับหัวอาหารสองอย่างนี้นะครับใช้ทัพพีแบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้แม่ไก่กินไม่ใช่ตัวเดียวนะครับผม ก็ตักให้เขากินให้พอให้พออิ่มเขานั่นแหละนะฮะถ้าไม่พอเราก็จะมาผสมใหม่ในอัตราส่วนเท่ากันนะครับ ให้พออิ่มนี่คือหมายถึงว่าก็ตักให้ทุกตัวข้างในนะแต่เราก็กะให้คือตัวละช้อนนะครับตัวละช้อนตัวละทัพพีใหญ่ อ่ะพอเราผสมเสร็จแล้วก็ตักให้ตัวละทัพพีนะครับทัพพีพูนๆนะครับผมโยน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 พอเขาหิวเขาจะออกมากินเองนะครับส่วนน้ำเนี่ยผมก็จะผสมอ่าวิตามินนะครับเปลี่ยนให้ทุกวันนะก็ใช้วิตามินตัวเนี้ย แต่มันเป็นกล้อง กล้องหน้านะครับตัวหนังสือมันก็จะสลับเนาะก็จะเป็นวิตามินซองใหญ่นะครับคือซึ่งนะครับส่วนผสมหลักๆที่เขาเขียนมาไว้ในนี้นะครับส่วนผสมนะครับประกอบด้วยนะครับยาลดไข้นะครับยาลดไข้แล้วก็ยาแก้แพ้นะครับแล้วก็วิตามิน บี หนึ่ง นะครับแล้วก็วิตามิน ซี สำคัญคือเขามีวิตามิน บี หนึ่ง กับวิตามิน ซี นะครับผมซึ่งก็แก้โรค ป้องกันนะครับการเกิดโรคหวัดอยู่แล้วนะครับวิตามิน ซี เนาะแล้ว บี หนึ่ง เนี่ยก็จะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์นะ แล้วก็จะมียาแก้แพ้มาให้ด้วยนะครับก็คือพวกกินไว้กันแพ้อากาศแพ้อะไรทั้งหลายแหละที่เขาอยู่ช่วงฟักไข่แล้วก็มียาแก้ไข้ผสมอยู่ด้วยนะครับเพราะเพราะฉะนั้นพอกินตัวนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะลดอาการอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็ไม่ต้องถามว่ายี่ห้ออะไรซื้อที่ไหน นะครับเพราะว่าแต่ละที่แต่ละจังหวัดมันดูไม่มันมันมีแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันเราก็ต้องไปดูที่ร้านขายยาสัตว์นะครับแล้วก็ดูว่า อ่ายาที่ใช้ผสมน้ำเนี่ยหนึ่งมีวิตามิน B นะครับ บี หนึ่ง เอ้ย บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง หรือว่า บี หนึ่ง ว่าเมื่อกี้บอกไว้ย้อนดูคลิปเอาเองแล้วกันนะครับมีวิตามิน B นะครับแล้วก็มีวิตามิน C นะครับแล้วก็มียาแก้ไข้ แล้วก็มียาแก้แพ้นะครับในตัวเดียวกันมียี่ห้ออะไรบ้างนะครับก็เอามาผสมให้เขากินนะครับอาจจะเป็นน้ำสีเหลืองก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นน้ำสีแดงก็ได้แต่ของ พี เอฟ ที่ผสมแล้วเป็นน้ำสีแดงนะ ก็เปลี่ยนให้กินทุกทุกวัน นะครับลินให้กินตอนเช้านะครับผมอ่าก็ทิ้งไว้เลยเช้าเดียวเขากินไม่หมดหรอกนะเพราะแม่ไก่เขาจะออกมากินอาหารกินข้าวเช้ากับเย็นนะครับเสร็จแล้วพอมาเช้าอีกวันหนึ่งแล้วก็ ล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับเพราะว่าวิตามินตัวนี้มันจะอยู่ได้แค่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะเน่าแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับเต็มที่ก็อาจจะได้สักสองวันส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ประมาณ สองวันเนี่ยพอได้นะครับแต่ของ พี เอฟ เนี่ยเปลี่ยนตอนเช้าทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้านะครับผมลูกไก่ก็ใส่กินนะครับลูกไก่ตั้งแต่ภาคมาเลี้ยงนะครับอายุหนึ่งวันนะครับจนถึงสามเดือน นะครับที่อยู่ในล็อกผสมแบบนี้ นะในล็อกตัวอย่างข้างหลังเนี่ยลูกไก่รุ่นนี้ก็ยังกินอยู่นะครับในกล่องไม่ต้องพูดถึงนะครับกินทุกวันนะครับรุ่นนี้ก็กินทุกวันนะฮะเปลี่ยนให้กินทุกวันทุกเช้านะครับวันนี้ก็เปลี่ยนให้กินแล้วนะฮะ ใส่ไว้กินเลยนะครับผมก็จะแก้เปลี่ยนอากาศเล็กๆน้อยๆนะครับก็เขาก็จะพอได้อยู่นะส่วนใหญ่ๆแล้วรุ่นนี้จะไม่ค่อยป่วยจะไปป่วยอีกทีนึงคือรุ่นที่เราเอาลงดินแล้วนะครับก็คือรุ่นสามเดือนขึ้นไปถึงสี่เดือนเนี่ยจะลงไปป่วยอยู่ข้างล่างนะครับถ้าป่วยหนักๆก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะผสมตัวนี้ด้วยนะครับถ้าเอาไม่อยู่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นซองขาวแดงแบบนี้นะครับผมม็อกซี่การ์ดนะบอกเลยก็ได้นะครับน่าจะมีขายทั่วๆไปนะครับอันนี้คือเอาไว้รักษาเลยนะครับผม ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้สองอย่างนะครับเรื่องพวกอาหารก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับผมอ่าลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยก็กินพวกนี้บ้างแล้วก็ไปกินอาหารผสมบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคลิปที่ทำไปเนี่ยพยายามให้ดูแบบละเอียดมากนะครับเพื่อที่จะเก็บไว้ให้เด็กรุ่นหลังนะครับน้องๆรุ่นหลังนะครับที่จะขึ้นมา เลี้ยงไก่เพาะไก่เพื่อเป็นอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ทุกสายพันธุ์นะฮะ ทุกอย่างที่เราจะขายได้ที่มันเป็นสัตว์ปีกนะครับที่เราต้องดูแลเนี่ยมันจะปฏิบัติเหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้เต็มที่นะครับอยากให้ช่องนี้อยู่กันนานๆนะครับอยู่กันยาวๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอฟขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบาย